สวัสดีครับผมนาย Natthapong Phonsud วันนี้จะมาทดลองงานที่สามครับ การควบคุมสเต็ปเปอร์มอเตอร์ครับ ครับผมวันนี้เป็น ladder ที่ได้เขียนเอาไว้นะครับ แล้วผมต่อไปเป็นการทดลองนะครับ ความต้องการในการควบคุมการทำงานของสี่เฟส forward นะครับ มีสี่สเต็ป หนึ่งนะครับ เป็น เอ บี สอง บี ซี สาม ซี ดี สี่ เอ บี ครับ สำหรับการหมุนกลับทางหมุนมีสี่สเต็ป คือกดที่ reverse นะครับ เป็น A D D A ครับ แล้วก็ C D B C แล้วก็ A B ครับ แล้วก็จะกลับมาที่ D A กด stop ครับ ต่อไปเป็นการขั้นตอนการทำงานแบบ manual ครับ A B ครับ B C ครับ แล้วก็ C D ครับ ต่อไปเป็น D A ครับ แล้วผมขอจบการทดสอบแค่นี้ครับ